ดีใจกับทุกคนที่โชคดีนะครับสำหรับรัฐบาล นะครับ ผู้ที่ วิ่งรูดนะครับตัว วิ่งเงินล้านนะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังพี่น้องมา ยาวๆแต่ปีที่แล้ว นะครับเด่นบนหกเด่นเจ็ดล่าง นะหกหนึ่งหนึ่งหก บนและก็หนึ่งเจ็ดล่างอันนี้คือ งวดที่ผ่านมาโอ้เขาเน่า เมื่อกี้วันที่ ที่ที่ ที่สองเนาะถ้าย้อนไปวันที่สิบหก มีนา ให้สามกับเจ็ดนะครับ ก็มา เจ็ดล่างเจ็ดเก้าถ้าย้อนไปอีกนะครับ จากมีนาแล้วก็ไป ไปไซระบานี่ อ่ามีนานะเมื่อกี้ มีนาโอ้ทั้งเดือนพี่น้อง แปดและเก้านะมาเจ็ดแปด ล่าง โอ้เง่าพี่น้อง ประวัติว่าไว้สถิติ และวันที่หนึ่งอ่ะย้อนไปอีกนะมีนา ศูนย์และสี่ นะครับมา เก้าศูนย์ล่างเออ เง่าพี่น้องนะสำหรับผู้ที่ วิ่งนะครับมาราธอนเง่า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 อ่ะสถิติ หลาย <laughs> เอาประวัติมาไว้อ่ะประมาณนี้อ่ะ วันนี้นะครับ เดี๋ยวมา ดู ว่าเป็นตัวใดเอาไปวิ่งไปหลุดหรือไปหา ลอตเตอรี่ที่มี เลขของอาจารย์ตัวนี้ นะจริงๆก็วิ่งเอานะพี่น้อง <laughs> ได้ดีนะครับสมัยสิบปีคือหลังอาจารย์ทำเฉพาะเลขวิ่งให้ตัวเจาะเพิ่นว่าเอาเนี่ยพี่น้อง ให้ตัวเจาะหางเดียวเม็ดเดียวชุดถล่มเจ้ามืออีหยังก็แล้วแต่สมัย เป็นก่อนกาฬสินธุ์ก่อนก่อนกาฬสินธุ์ เพิ่นว่าเอาไปอย่าเลยแต่วิ่งเงินล้าน มันเข่าดีเข่าเง่านะ มาบนมาล่างแบบนี้นะครับ อันนี้ สำหรับคนที่เพิ่งจะติดตามยังไม่ถึง ยังไม่ถึง อาจารย์เปิดเพจ เปิดเพจปี ปีหกสี่เนาะ หกสี่ สี่ห้าหกเจ็ด ถ้าน้อยกว่าหกสี่เนี่ยอาจสิบ่หู ถ้าหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดปีนี้ สี่ปีจะเปิดเพจอาจสิบ่รู้เพิ่งจะมารู้เมื่อ ปี หกหกเนาะปีที่แล้วอาจเพิ่งสิเพิ่งจะติดตามนะกสิบ่รู้จักปานใด จนว่าสิว่างมือนะครับถ้าใคร ตามตั้งแต่ สมัยหนุ่มเมืองดำดำโก้ปัณวิทย์ ยังเสียกอจุดกาฬสินธุ์แบบเนี้ย นะจะรู้ดีเพราะว่าแต่ก่อนที่เห็นแต่ลายมือ นะครับเห็นแต่ลายมือกรกาฬสินธุ์ นะ อาทักทายกันจักหน่อยนะครับใคร เข้ามาแล้วนะครับแจ้งผลการรับชมรับฟังนะครับ ให้ทราบหน่อยภาพชัดเสียงชัดพิมพ์หนึ่ง ต่อไปใครเอานี้นอยลาวอ่ะพิมพ์นอยลาวเดี๋ยวให้นอยลาวเดี๋ยวไปรัฐบาลนะครับพิมพ์นอยลาว ก็ได้เอานั่นมา <laughs> อ่ะพิมพ์นอยลาว อ่ะนอยลาวและ เลข วิ่งเงินล้านนะครับ ฮานอยเมื่อวานอาจารย์น่าจะให้ไปน้อยหางเดียว <laughs> ฟันไป จะเจาะไปสามหาง มาถ้าลูดมาบนล่างตั้งแต่ฮานอยพิเศษ นะวันนี้จะเป็นตัวไหนเดี๋ยวลาวอืม เป็นตัวไหนบางคนกลับหัวกลับหางก็ก็ถูกเพราะว่ามันมันหยุดไป วันแรงงานเนาะอืม มาออกอีหยังลาวสิบสองราศีก็ไปออก <laughs> ลาวสิบสองราศีแล้วมาออกเมื่อกี้อาจารย์ให้หกไปเก้าแต่มันมันกลับกันเนาะหกกับเก้าแล้วเป็นตัว ตัวตัวตรงเลยกับกับถูกนะเพราะว่า มันขามันเปลี่ยนเพราะว่าเขางดออกนะเอาไปใส่สัมปปิ คนละ คนละเล่าเนี่ยจากเล่าอีหยัง ว่าออกทดแทน เดี๋ยวทุกสิบสองราศีงงอยู่นะเอาวันนี้มาเบิ่งน้อยเบิ่งเล่ากันต่อ พร้อมเอาในยัง นะก่อนจะไปตัวเด่นรัฐบาลน่าจะเข้านาทีเซเว่นบางแห่งเขาก็เปิดแล้วพี่น้อง อืม นะลอตเตอรี่คือ คงจะจำหน่ายวันนี้พรุ่งนี้ นะ นอยวันนี้นะครับนอยวันที่หก จริงๆว่าจะให้สามหางเออให้ไปสี่หางกันไว้แต่ถ้า ดีๆก็คือรูดเด้อ เน้น สามหน่อยพิเศษปกติ วี ไอ พี นะหลักๆก็คือ วันนี้ปกติ วี ไอ พี ได้มาความเป็นไปได้มาทั้งสามหน่อย นะได้ทั้งสามหน่อย นะก็คือ เน้นตาม ตามเลขท้ายเลขสามตัว ตามเลขท้ายเลขสามตัว ถ้าคนติดตามแนวทางหวยหุ้นอาจารย์ก็จะรู้ดีหรอก จะให้อย่างนี้นะครับนะเม็ดเดียว ไม่มีใครที่ไหนเขาจะให้คือมันรู้กันเนาะเราแข่งกับโปรแกรมกันเน้นการหลุดเนี่ย กันมามันก็มาเต็มเต็ม บนหลังคือตัวหลุดก็ตัวเจาะมันก็ โอกาสมันก็มี ถ้าหวยเปิดเปิดเอ่อถ้าหุ้นมันมันเปิดลบโอกาสมันสูงกว่าบวก ก็บวกค่ามันจะขึ้นนะบ่หูมันจะขึ้นไปเท่าใด ความผกผันนะ ต่อไปลาวนะครับลาวพัฒนานะ ประจำวันจันทร์ ที่หก จะวิ่งรูดเก้า เน้นนะครับเก้าหกหกเก้าเก้าแปดแปดเก้าอ่าสามตัวแปดเก้าหก เลขชุดเก้าแปดเก้าหก ตามนั้นนะครับเอาไปรูดเอาเด้อ แล้วก็มามามาเน้นก็คือตัวตัวที่บอกเน้นนั่นแหละคือเลขชุดสี่ตัว เก้าแปดแปดเก้าเก้าหกหกเก้า บักเก้าแปดและเก้าหกนะเพราะเก้าแปดมัน เป็นเลขทะเบียนรถของอาจารย์เนี่ยพี่น้อง <laughs> มาเล่าดีๆนะ เพราะฉะนั้นก็เล่น ให้มันคลุ่มนะบนล่าง นะเก้า เก้าแปดกับเก้าหก กับพร้อม เห็นแล้วเนาะ นะครับต่อไป ใครจะเอาเลข วิ่งเงินล้านนะพิมพ์มาพี่น้อง บ่เอากับสิบบ่ได้เดี๋ยวพอลงให้ในกลุ่มไปแล้วแล้วกลุ่มเฟซ นะครับกลุ่มหวยใบฟ้า ออกก่อนกาฬสินธุ์ บอกซื้อกลุ่มอยู่น่าสิหาเขาบ่ได้เนาะ <laughs> นะเออคันบอกซื้อปานนั้นซ้ำเปิดแท่งเนาะบอกซื้อกลุ่มอยู่ไหม เออ อ่ะ จริงๆแล้วเนี่ย เลขวิ่งนะ ว่าต้องพี่หยังอีหยังพี่น้องเอ้ย บาทละ สี่จุดสอง นะก็บาทหนึ่งในสี่บาทกว่าก็เอาโลดลาง บนบาทละ สามกว่าก็เอาโลดก็ต้องว่ามันสิอันบ่อันอันนี้มันก็มาเงาๆแต่ปีที่แล้ว นะล่องไปหย่อนเบื้องหลังเด้อ หย่อนให้บ่หวาดบ่ไหวนะเอาหย่อนเบื้องสักงวดสองงวดมัน สองงวดอ่ะ ตั้งแต่เอามีนาก่อนก็ได้เอาหนึ่งมีนา เงินบ่ล่ะ เอาหนึ่งมีนาอ่ะ ให้ศูนย์และสี่มาเก้าศูนย์ หนึ่งมีนาสิบหกมีนาโอ้จริงๆออกหลาย สิบหกมีนา ให้สามได้เจ็ดนะเจ็ดมาล่างเจ็ดเก้า พฤษภา พฤษภามันต้องห้าเนี่ยเนาะพฤษภาน่าจะเป็น เดือนสองเอ่อวันที่สองเนาะวันที่หนึ่งแรงงาน หกและเจ็ด มาบนล่าง หกเป็นหนึ่งหกบน ล่างเป็นหนึ่งเจ็ดล่าง งวดนี้นะเดือนพฤษภาวันที่สิบหก นะเป็นตัว นี้เอาคือว่าขอลาวหน่อยค่ะมาจะใส่อีกเนาะ มันจบไปเลยได้พี่น้อง <laughs> ฮานอยลาวมันจบไปแล้วนะเดี๋ยวจะเอารัฐบาลอ่ะ เลขวิ่งนะครับเงินล้านเด้อ ประจำ วันที่ สิบ หก พฤษภาคม นะครับนะเป็นวันพฤหัส ครั้งขึ้นอ่ะ ตามนี้ แต่หาจับเสียวเด้อ <laughs> แต่ว่าต้องจับก็ได้ผู้ใดสิไปเรียนอีหยังก็ว่าไป นะหรือเอาไปซื้อแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล ต้องให้มีเลขพวกนี้เอออีหยังก็พิจารณาเอา นะครับอันนี้รวมบนล่าง จะไม่ฟัน จะบ่ฟัน แต่ว่าหูอยู่ดอก <laughs> เดี๋ยวรอดูไฟฟ้าก็จะได้รู้ว่าตัวไหนบนตัวไหนล่างอันนี้มันบนล่างนั่นแหละอืม อืมเห็นเนาะ ประมาณนี้นะครับอ่า เอาเป็นข้อมูลเอาเป็นข้อมูล เอาเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์พี่น้องดีกว่าเข้าสเปซสปะในการสิเป็นเลนถ้าเข้ามีเลขลักตัวหนึ่งเนี่ย สื่อเขาเรียกว่าอย่างล่ะ เขาเรียกว่าลูดเนาะเออมันก็ได้ มาทั้งบนทั้งล่างวังหัน เพราะฉะนั้นเข้ากับบ่หูมันสิออกอีหยังดอก <laughs> เอาหูแล้วตัวมันเด่นมันก็ มันก็เดินดีเนี่ยอืม กับประมาณนี้เอาไปพิจารณาเอา นะโทรศัพท์มาสงสัยเขาจะมาส่งของเด้อพี่น้องขออนุญาตรับโทรศัพท์จักหน่อยเนี่ย นะคงประมาณนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกัน